มาแล้วครับเพื่อนๆขบวนด่วนที่แปดสิบหกนะครับ กำลังเข้าโค้งบ้านโป่งมานะครับ วันนี้ทำขบวนโดย GEA แน่นอนนะครับไฟหน้า สามเหลี่ยมนะครับ วันนี้ล่าช้าเจ็ดสิบกว่านาทีนะครับสำหรับขบวน ด่วนที่แปดสิบหกนะครับนครศรีธรรมราชกรุงเทพนะครับ GEA สี่ห้าสองแปดนะครับ ทำขบวนด่วนที่แปดสิบหกนะครับวันนี้ ขบวนด่วนแปดสิบหกนะครับ พ่วงรถแอร์ปรับอากาศชั้นหนึ่งมาหนึ่งคันนะครับ ชั้นสองมาห้าคันเลยนะครับสำหรับขบวนด่วนที่แปดสิบหกนะครับผ่านสะพานเกือกม้า ชุมชนบ้านดงยางไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ